ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเลยขอน้ำเลยไหมฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ทายว่าเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร เชียงราย ฮะยะลาอือหือ อือหือ อะไรนะครับ สุรินทร์ขอนแก่นอือหือ เชียงรายนะฮะมาถึงเหนือต้องอู้เหนือหน่อยกะเออ เขาอู้เหนือก็ทีนี้เป็นอู้เหนือก็ครับ บ่อู้ก็ครับ อือหือช็อกเลย <laughs> อ่ะมาถึงเพลงต่อไป มอบให้คนอกหักนะฮะ อกหักไม่กล้าพูดไหมว่าตัวเองอกหักใครอกหักยกมือหน่อย ไม่มีใครกล้ายกเลยอย่ายกก็ได้เพิ่งโดนสาวทิ้งมา ไม่ใช่ใครหรอกก็เดอะสตาร์แปดมาแล้วอะ ทิ้งไปหมดเลย ยกครัวเลย <laughs> เอาปีนี้เชียร์ใครกันบ้าง อะไรนะครับ แกงส้ม แคน ฮัน อะไรนะครับ ฮัทอ่าใครอีกนะครับ สมาย โดมโดมอ่ะกระต๊อบอ่าเอาทุกคนเลยแหมไปตีกันข้างหน้าครับผมไปตีกันข้างหน้า <laughs> อ่ะรักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมโหวตด้วยใกล้จะประกาศผลแล้วนะเหลือห้าคนเองอ่ะ นะ วันวันนี้วันนี้ติดตามดูนะครับวันนี้ขอบอกว่ามันมากสนุกสุดๆแต่อย่าลืมโหวตด้วยนะมาถึงเพลงต่อไปของเนียแล้วกัน มอบให้คนอกหักครับจูบสุดท้าย ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ เฮ้ เฮ้ ร้องได้หรือเปล่า
ก็ดีแล้ว ที่ทิ้งฉันไปมีรักใหม่ ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องมาสนใจ ก็รู้ว่าคงเหนื่อยจะฝืนไปทำไมจะไปกับใครที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ ฉันไม่เป็นไร โอ้ย เข้าใจแล้ว ว่ารักเราคงหมดหนทาง ที่เคยหวาน ไม่เหลือแม้เพียงความเข้าใจ ส่งฉันไปคนอื่นจะไม่ว่าอะไรจะไปกับใครนอนไหนยังไงก็แล้วแต่ ที่ก่อนที่เธอนั้นจะไปอ้าว ฉันหน่อยได้ไหม ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย ฉันแค่เพียงอยากซบเธอก่อนไป ขอรับอุ่นใจจากเธอคนดีของหัวใจช่วยฉันหน่อยตอนนี้ ที่นานกว่าทุกทีได้ไหม บอกว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไปก็ขอให้เธอโชคดี แต่จากนี้ คงได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ก็นอนเพ้อ ว่าฉันยังมีเธอข้างกาย แต่เธอไม่ต้องห่วงจะไม่ว่าอะไรจะไปกับใครนอนไหนยังไงก็แล้วแต่ ลงดีกว่า แต่บอกให้เธอนั้นก็ได้ ว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหม ที่ว่าเป็นครั้งสุดท้าย ฉันแค่เพียงอยากซบเธอก่อนไป ขอรับอุ่นไอจากเธอคนดีของหัวใจช่วยฉันหน่อยตอนนี้ ที่นานกว่าทุกทีได้ไหม บอกว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไปก็ขอให้เธอโชคดี ลงอีกรอบมา เอ้ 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 เอ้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  รอบสุดท้ายพร้อมกัน ได้ไหม ฉัน ขอรับอุ่นใจจากเธอคนดีของหัวใจ ช่วยฉันหน่อยตอนนี้ ที่นานกว่าทุกทีได้ไหม ว้าว บอกว่ารักฉันครั้งสุดท้ายก่อนเธอจะจากฉันไป ที่จูบนี้เป็นการส่งท้ายจากนี้ถ้าเธอต้องไปก็ขอให้เธอโชคดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมอ่า